สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องหลักการนับเบื้องต้นและความน่าจะเป็น นำเสนอคุณครูอรณัชชา ชาญเชาว์ครับ ข้อที่ 1 มีนักเรียนชาย 5 คน หญิง 5 คน ในจำนวนนี้มีบอสโนฮานอย รวมอยู่ด้วยนำมาเรียงเป็นเส้นตรงจะได้กี่วิธี โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆ ใช้สูตร n fact จะได้ 10 fact เท่ากับ 3,628,800 วิธี ข้อถัดมา โจทย์เดิมแต่เปลี่ยนเงื่อนไข โดยให้บอสโนฮานอยยืนติดกัน 3 คน จะได้ว่า
8 fact คูณ 3 fact เท่ากับ 241,920 วิธี
นี่ก็เป็นตัวอย่างการสลับที่ ข้อที่ 2 ถ้าต้องการสลับตัวอักษรคำว่า T O M O R R O W จะทำได้กี่วิธี ถ้าไม่มีเงื่อนไขใดๆ โดยใช้สูตร n fact ส่วน n fact ที่ซ้ำ จะได้ว่า 8 fact ส่วน 3 fact คูณ 2 fact ได้เท่ากับ 3,360 ที ต่อมาเปลี่ยนเงื่อนไขอักษรอยู่เหมือนกันติดกัน มัด O กับ R จะได้ว่า 5 fact คูณ 3 fact คูณ 2 fact ส่วน 3 fact คูณ 2 fact ได้เท่ากับ 120 วิธี ข้อที่ 3 จะเลือกกรรมการ 4 คนจากสมาชิกซึ่งมีผู้ชาย 15 คน ผู้หญิง 12 คน จะได้กี่วิธี โดยเงื่อนไขกรรมการเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ โดยใช้สูตร CNR เท่ากับ n fact ส่วน n ลบ r fact คูณ r fact จะได้ว่า 27 เลือก 4 เท่ากับ 27 fact ส่วน 23 fact คูณ 4 fact วิธีคิด 27 คูณ 26 คูณ 25 คูณ 24 คูณ 23 fact ส่วน 23 fact คูณ 4 fact ตัด 23 fact 4 fact เท่ากับ 24 ก็ตัด 24 fact กับ 4 fact จะได้เท่ากับ 17,550 วิธี มาโจทย์ข้อเดิมแต่เปลี่ยนเงื่อนไข เป็นกรรมการเป็นผู้ชาย 1 คน ผู้หญิง 2 คน โดยใช้สูตร CNR เท่ากับ n fact ส่วน n ลบ r fact คูณ r fact จะได้ว่าแยกเป็น 2 ก้อน ผู้ชาย 15 เลือก 1 ผู้หญิง 12 เลือก 2 วิธีคิด ผู้ชาย 15 fact ส่วน 14 fact คูณ 1 fact จะได้ 15 คูณ 14 fact ส่วน 14 fact คูณ 1 แฟก เท่ากับ 15 ผู้หญิง 12 แฟกส่วน 10 แฟกคูณ 2 แฟก จะได้ 12 คูณ 11 คูณ 10 แฟกส่วน 10 แฟกคูณ 2 แฟก ตัด 10 แฟก ตัด 2 แฟกกับ 12 ได้ 6 คูณ 11 เท่ากับ 66 แล้วนำ 15 คูณ 16 ได้เท่ากับ 990 วิธี